และลำดับถัดไปนะคะพณท่านนายกรัฐมนตรีจะได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์
เอาคือจุดไวแท้ทางพู้น เขาจุดเทียนชัยเขาบ่ทันได้จุดอันนี้ซื่อซื่อ
ซึ่งวงดุริยางค์จะได้บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและนายกรัฐมนตรีจะนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต่อไปค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และในสถานที่ต่างๆ ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอีกเคารพหนึ่ง เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนประจักษ์ชัดแจ้งแล้วว่า นับตั้งแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงดำรงสิริราชสมบัติ จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลายาวนาน หกสิบหก ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเสียสละและทรงอุทิศพระองค์ เพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์สุข ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ และสร้างความเจริญมั่นคง ให้แก่ประเทศชาติตลอดมา พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่เทิดทูน แซ่ซ้องสดุดีไปทั่วโลก พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย อย่างหาที่สิ้นสุดมิได้นี้ นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของพสกนิกรไทยทุกคน ที่ได้เกิดมาอยู่ภายใต้ร่มพระบารมี เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพสกนิกร น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยความจงรักภักดี และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงเป็นหลักชัยอันประเสริฐ